สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับรายการลาบ สิบเอ็ด ค่ะ รายการวาไรตี้ที่บอกว่าครบทุกสไตล์ทั้งชิลชิมช็อปนะคะ ในรูปแบบของสตรีทฟู้ดวาไรตี้เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ทางช่อง One Rescue ที วี เตือนภัยในระบบ สี่ band จานดำช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเอง โอ้โหวันนี้จะบอกว่าขอแบบว่าหลุดวัยกระชากวัยเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารอบๆข้างเนี่ยมีแต่เด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็วัยรุ่นอินเทรนด์กันทั้งนั้นเลย พาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งกันที่นี่เลยค่ะแตน ตลาดนัดรถไฟนะคะศรีนครินทร์นั่นเองที่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นแหล่งรวมแฟชั่น อาหารอร่อยๆที่สำคัญ แหล่งรวมคนหน้าตาดีด้วยนะคะอ่าฟังแบบนี้แล้วหลายๆท่านที่อยากมาบอกได้เลยว่ามาง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางโดยรถประจำทางนะคะ เลยห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์แค่นิดเดียวเอง หรือว่าใครที่อยากจะมาโดยรถยนต์นะคะลานจอดรถที่นี่ก็กว้างขวางแหมสะดวกสบายแบบนี้ รับรองได้เลยว่าหลาย ๆ คนมาแล้วต้องติดใจแน่นอน ถึงแม้ว่าฝนจะตกโปรยปลายแบบนี้บ่อยย่านเลยค่ะสำหรับขาช็อปแบบเรา เอาละค่ะสำหรับช่วงชิลในวันนี้นะคะขวัญพาคุณผู้ชมไปชิลมุมไหน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
นอกจากนี้ค่ะในร้านรถแห่งนี้เนี่ยยังมีของเก่าคลาสสิกมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมแหมขวัญเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากๆแถมอากาศวันนี้เนี่ยก็ดีมากๆเลยค่ะเหมาะกับช่วงชิลๆในรายการแบบนี้จริงๆนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดว่างเนี่ยก็มาเที่ยวกันได้ค่ะที่ร้านรถตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์แห่งนี้นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงชิลในวันนี้นะคะขวัญพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านล็อตค่ะ ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นั่นเองต้องบอกเลยว่าชอบที่นี่มากเลยอะบรรยากาศชิลสุดๆเลย จะแบบว่ามีกลิ่นอายของความเก่าที่โรแมนติกดูนะโซฟาก็เก่า รูปปั้นข้างหลังนะคะ รูปพระแม่มารีก็เก่า แต่คนไม่เก่านะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆดีกว่าว่าเข้ามาในนี้เหมือนหลุดเข้ามาในแบบ เมืองโบราณสมัยแบบว่า country cowboy เดินถือปืนนับสาวหันมายิงกัน ชิลจริงๆค่ะ ไปชมกัน ผลแล้วก็มาสะดุดตากับตู้นี้ เป็นตู้ไม้แกะสลักค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาจะเป็นแกะสลักเรื่องราวนะของเป็นในส่วนของวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน ภาพแค่ภาพเดียวเนี่ยสามารถบอกเล่าเรื่องราวได้มากมายดูสิคะ สมัยก่อนไม่มีโต๊ะนะ เขาต้องเอาเป็นแบบว่าถังไม้อะมาวางแบบว่าถ้วยจอกเหล้าองุ่นเบียร์ต่างๆนะคะ สวยจริงละเอียดมาก นี่หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นตา เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยเราไม่เคยคุ้นเคยนะคะ เครื่องนี้มันคืออะไรนะ มีการสับโยกด้วยนี่ ไปดูมุมนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ มีของสวย ๆ เยอะเลย นี่เขาก็จำลองบรรยากาศของร้านรวงต่างๆ ใช่ไหมคะ เข้ามาในแบบว่ายุคสมัยก่อนแล้วเนี่ย จะเป็นประตูไม้แบบปัจจุบันก็ไม่ได้นะ เขาก็ใช้ประตูแบบนี้ นี่ แต่เขาไม่ให้เข้านะ เขาบอกว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่ staff only เท่านั้น ได้แต่ดูข้างนอกแล้วกันนะดูสิคะ เขาพยายามจะจำลองที่นี่ทุกอย่างเลยให้เหมือนกับแบบว่าเป็นบรรยากาศสมัยก่อนนู้น เอาล่ะ แล้วตอนนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน วันนี้ความฝันของคุณเป็นจริงแล้ว เพราะว่าที่นี่เขารวบรวมรถมอเตอร์ไซค์นะคะฮาร์เลย์รวมถึงรถที่แบบว่ารุ่นโบราณที่หายากมากๆเนี่ยมาให้ชมกันใครที่เป็นนักแบบว่าสะสม หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบมากนะ มาถ่ายรูปที่นี่ได้จะรู้สึกเหมือนกับแบบว่า คุณเป็นเจ้าของถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามค่ะ นี่ ท่านี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าขับได้จริง ๆ หรือเปล่าอะแต่ว่า มันดูแข็งแรงมากเลยนะ แข็งแรงจริง เป็นรถที่ขาไม่ถึงอะถ้าเราจะขับอะเนาะ ดูคะ เป็นพวงมาลัยหลอกนะคะ ขับไม่ได้จริง แต่ก็เก๋ดี อืม ไปดูมุมนู้นไปดูมุมนู้น สำหรับใครที่รักเสียงดนตรี สมัยนี้เขาต้องไปห้องคาราโอเกะใช่ไหมสมัยก่อนก็อาจจะไม่มีค่ะ ก็เลยมี น่าจะเป็นตู้เพลงนั่นแหละที่แบบว่าหยอดเงินแล้วก็กดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงก็จะเล่นเห็นไหมคะ เป็นจานใส่ซีดีเพลง สมัยก่อนนี่ซีดีกับจานข้าวอ่ะใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้เองนะ ก็มันก็หดได้ตามฤดู ตามเวลาของมันไปดูสิคะมีเพลง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเพลงบรรเลงเป็นเพลงแบบว่าซิมโฟนีอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ มี เพลงเกี่ยวกับศาสนาด้วยนะ ก็เป็นความชอบเป็นค่านิยมของคนสมัยนั้นเนาะ ดูที่อื่นบ้างดีกว่า ถึงคันนี้ดีกว่าแตนแตนเสียดายเขาไม่ให้เข้าไปนั่ง แต่แบบว่ารถสมัยก่อนคุณผู้ชม มันคันใหญ่มากอะไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนตัวใหญ่หรือว่าเขาทำเพื่อที่แบบว่าสร้างความ สร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างทัศนคติว่าคนที่มีรถเนี่ยต้องหรูหราเดี๋ยวให้ดูข้างใน คือนอนได้เลยอะนอนได้ประมาณ สองคนนะคะคุณผู้ชมมันมันนอนได้จริงๆนะแล้วมันสะดวกสบายมาก ไม่ต้องอัดสามอัดสี่เหมือนรถสมัยนี้ด้วยนะไม่เหมือนรถเมล์บ้านเรานะ คุณผู้ชมคะมายืนอยู่มุมนี้เนี่ยรู้สึกว่าเด็กเยอะเลย <laughs> ถ้าเกิดเทียบกับอายุของเนี่ยเจ้าคันเนี้ย โห เก่าจริงอะ เออรุ่นตาอาจจะแบบว่าพอสูสีเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าดีจังเลยนะเขามีการเก็บรวบรวมวัตถุที่แบบว่าสมัยนี้หาไม่ได้แล้วอะคือบางคนเนี่ยพอเก่าแล้วก็ไปขายเป็นของเก่าใช่ไหมคะแต่มันก็ได้ไม่กี่ตังค์หรอกแต่พอเรามาทำเป็นเนี่ยค่ะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นหอศิลป์เป็นนิทรรศการที่เป็นแหล่งรวบรวมสำหรับให้คนสมัยใหม่ที่ไม่เคยเห็นเนี่ยเข้ามามันมีมูลค่าด้านจิตใจเยอะจริงๆนะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไม คนรุ่นเก่าเนี่ยเขาคิดได้ยังไงในการที่เขาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐกรรมต่างๆมากมายเนี่ย คิดได้ไงจริงๆ ไม่มีลูกอ่ะ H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  นี่ เกมนี้ตอนเด็กๆเคยเล่นค่ะ มันจะต้องมีเป็นแบบว่ายางๆเขาเรียกว่าเป็นลูกคล้ายๆลูกบอลนะคะแต่ว่าจะเป็นจานกลมๆวางอยู่ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีคนแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็ฝ่ายสีขาวก็ฝ่ายสีแดงนั่นแหละเขาก็จะยืนคนละฝั่งกันใช่ไหมคะสีแดงก็จะอยู่ฝั่งนู้นสีขาวก็อยู่ฝั่งนี้แต่เราก็จี้อย่างเงี้ย ทำยังไงก็ได้ที่จะเตะลูกบอลเนี่ยให้เข้าสู่โกของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเราก็ต้องเตะให้เข้าฝ่ายนี้เพราะว่านี่เป็นโกของฝ่ายสีแดงส่วนนี้เป็นโกของฝ่ายสีขาวก็ดีค่ะฝึกการมีสมาธิดีกว่าการเล่นเกมคอมพิวเตอร์สมัยนี้นะอย่างน้อยก็คือทำให้เราแบบได้ออกกำลังกายด้วยคิดดูสิแบบนี้ชุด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 อะไรอย่างเงี้ยอ่า ใช่ไหมคะก็นอกจากจะใช้ความเร็วใช้สติแล้วเนี่ยใช้สมาธิยังได้ออกกำลังกายและที่สำคัญเนี่ยยังสร้างความอบอุ่นให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยแน่เป็นภูมิชาวเอ่อเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนจริงๆค่ะ อืม นี่แหละนี่แหละ ถังไม้ที่บอกที่เขาเอามาตั้งแทนโต๊ะแล้วเขาก็ วางพวกเหยือกพวกอาหารแบบนั่งจิบน้ำชาจิบไวน์จิบเหล้าคุยกันไป ชิล
และในช่วงหน้าช่วงชิมค่ะ ขวัญมาถึงตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์แห่งนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องพาไปชิมของที่ขึ้นชื่อกันหน่อย แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามช่วงหน้ากันต่อนะคะ รับรองว่าแซ่บแน่ๆค่ะ